พุ่นท่วมหมดแล้วนะ บ้านดอนไส้นะท่วมหมดแล้ว บ้านแทนนี่นะ เรียบร้อยข้ามทางละ
อุ้ยเอา เอามีคนจะได้ไหลมาเหรอวันนี้มึงไหม
อัปเดตสถานการณ์น้ำ ตอนนี้น้ำแก่นได้ล้นฟังสีบุญเฮืองแล้ว เขาท่วมเฮือนประชาชนแล้วเนี่ย ตอนนี้ ตอนนี้เวลา หกโมงสามนาทีวันที่สามเดือนเจ็ด สองพันสิบห้านะน้ำแก่น เมืองหงสา ได้ล้น ฟังสีบุญเฮืองแล้ว น้ำท่วมแล้ว เชิงฝนก็ยังตกแห้งอยู่ฝนยังบ่มี ท่าทีว่าจะเศร้าเลยเนี่ย น้ำกำลังมาอีกเลยเนี่ย ล้นฟังเรียบร้อย ทางบ้านแทนจะเป็นอะไรเนาะ ขณะว่าซีบุญเฮืองยังขึ้นสูงขนาดนี้แล้ว หนักเลย กำลังมาอีกแล้วนี่น้ำเนี่ย อย่างเงี้ยกำลังมาเลย ท่วมหมดแล้วเนี่ย ท่วมแล้ว เป็นทะเลเรียบร้อย เดี๋ยวที่จิเลาะไปเบื้องทางบันแทน ว่าจะเป็นอะไร อย่างเงี้ยกำลังมาเนี่ย โอ้โหหนัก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  หนักน่วงหนักน่วง ฝนยังตกบักยังแห้งอยู่เนี่ย โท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 น้ำ หนักไล่พี่น้องเอ้ยหงสาเขาท่วมหมดแล้ว ท่าทรงเหือท่วมหมดแล้ว หนัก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  เป็นทะเลหมดแล้ว ท่วมหมด พูน ในบ้านพุ่นท่วมหมดแล้วนะ บ้านดอนไส้นะท่วมหมดแล้ว อีออกไปเบื้องทางบันแทนกัน เป็นอะไรโห อันนี้เป็นบริเวณขว้าน้ำแก่น ตอนนี้น้ำระดับน้ำที่สิจุขว้าแล้วตอนนี้นะ น้ำกำลังมาอีก นี่เป็นบริเวณขว้าบานแทน ท่วมเรียบร้อย อะโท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 น้ำกำลังมาได้เนี่ย น้ำกำลังมาได้นี่นะ ท่วมเมื่อไหร่บันแทนก็ได้ ทางซอยทางยังท่วมแล้ว เบิ่งฟังนี่เนาะ หน้าท่วมหมดแล้ว หน้าเบื้องนี้ท่วมหมดแล้ว ท่วมหมดแล้วเด้ ปาด น้ำกำลังมา นักบันแทนก็ได้ หนักหนักไล่หนักไล่ บานแทนนี่นะ เรียบร้อยข้ามทางละ บ่มีคันโฮมซ้ำเนี่ย ปาดโทโทโท ทางเส้นบันแทนไปไหนกันคำ ล้นเบิด ออกมาบ่ได้แล้วเนี่ย ไปบ่ได้เลยเนี่ย รถก็ไปบ่ได้คนก็ไปบ่ได้
ห้องทั้งหลาย เขาเขาเขาคันห้องเลย อ่าขนาดนี้ แห้งแล้วน่ะ ตอนนั้นมันไหลไปด้วยกัน
แห้งเติบเนาะ
เออ
เป็นฟองน้ำเลย อืม เอามีคนจะได้ไหลมาเหรอวันนี้มึงไหม <laughs> นักข่าว นักข่าวประจำหมู่บ้าน <laughs> กำลังสิแจงแล้วมันนึงกันละคนก็เลาะเต็มหมดเนาะ ลอยน้ำนองดีบ่ บ่แม่ปกติเฮือน บ่สิลายปานนี้ก็ อืม สุกแล้ว เดี๋ยวก็บ่มีข้าวกินแล้วบ่ได้นึ่งเนาะ ท่านพ่อกำลังข้ามน้ำมา ของเหนือของเหนือพุ่นก็ยังเข้าแล้วเนาะของวัดพุ่นบ่หลอดเนาะเนาะ
บลอดเนี่ย ท่วมเฮือนมึงแล้วนะนั่น
เออท่วมละบ้าเอาอันนั้นการไว้เด้ กำลังสิแจงเนาะ เออสภาพ สภาพ เคียงขาเลยพี่น้อง ไปเก็บภาพก่อน แห้งเกิน สิไหลน้ำพายก่อน มันนึกคุยได้ไหลน้ำนองล่ะ เอาซับนี่ก่อนเนาะ ปลาเขาแล้วปล่อยน้ำออกมาเขาไปลุงวาดคนเลยเนาะ เป็นนั่นนั่นคนเลย แม่ม่านก็จะค่ายหูบ ทหารตำรวจ กำลังมา อาตุน โอ้ย เอ้ย กองทัพ อุ้ยเอามือมาปกไว้นะสบาย ทางเตาผู้นี้ยังหายแล้ว ทางนี้ก็ยังเป็นข้องนั่น
ตาคุณเองเลิกคุณอ่ะ ถ้าฝนมาตกก็เข้าดีแห้งหายหมดเนาะ
จะได้นำที่เสาเนาะฝนแห้งตกเนาะ หลายแห้ง หามรถติ จะได้หามรถขึ้นแล้ว
วิ่งจะไปหัก
วิ่งก็ไปซะเลย เบิ่ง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  เตียงบ่
อันนี้อะไรเกิดโมเมนต์หน้า
เป็นสุกดิฮะ
เออ
ฟองบักกำดำ
เออ
แจงแล้วแจงแล้ว พอดีได้สมองนึงแล้วนี่นะน้ำท่วมนี่นะ มาแห้งเสย จบไลฟ์กันเด้อพี่น้องบ๊ายบาย เป็นที่เราจะมาอัพ ข้อมูลข่าวสาร
หามอะไร หามอะไร
เดี๋ยวนี่หามรถจักร หามรถจักรขึ้นเฮือนก่อนเดี๋ยวมันจะไล่ โอ้ไผซี่ลองที่เงี้ยมากก็มีฮะฮะ
หามรถ จ้า อาหารหามรถจ้า
กองส้มกองเสีย <laughs> เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะเจ้าใดจะยืนเบิ้งหรอบ่ นำลายมากไหลล่องน้ำนองไปซื้อบ่นี่ ฮะ เบิ่ง
บ่
มันจะได้
แห้งละ อันนี้ นั่งแม่แม่แม่ดูอัน
นี่นี่ นี่
ไหนอยู่
ลองอาก็ยังเสียงอยู่
มันซื้อท่วมอันไหนอยู่ มันซื้อท่วมอันอากอง
จบไลน์ก่อนนะจ๊ะจบไลน์ก่อนจบไลน์ก่อน โอ้น้ำแห้งมา
สองขั้น